กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในอาณาจักรโบราณแห่งหนึ่ง มีกษัตริย์ผู้ชาญฉลาดและเที่ยงธรรม ชื่อพ่อขุนผาแก้ว พระองค์ทรงปกครองแผ่นดินของพระองค์ด้วยความเมตตาและความยุติธรรม ประชาชนของพระองค์นั้นเทิดทูนพระองค์เป็นอย่างยิ่ง อย่างไรก็ตาม พระองค์ก็ยังทรงทุกข์ระทม เนื่องด้วยเจ้าชายแสงปราดพระโอรสพระองค์เดียวของพระองค์นั้นตาบอดมาแต่กำเนิด เจ้าชายแสงปราดเป็นหนุ่มที่มีจิตใจดีเฉลียวฉลาด แม้จะพิการก็ตาม พระองค์ปรารถนาที่จะสำรวจโลกนอกกำแพงพระราชวัง และต้องการเรียนรู้การใช้ชีวิตพลเมืองของพระองค์ เจ้าชายมีความสามารถพิเศษในการรับรู้อารมณ์ของผู้อื่น ผ่านทางเสียงของพวกเขาสามารถแยกแยะความจริงเท็จ สุขทุกข์จากคำพูดเหล่านั้น พระองค์ยังสามารถได้ยินเสียงที่ไม่มีใครได้ยินได้ อยู่มาวันหนึ่ง ข่าวของขุมทรัพย์อันยิ่งใหญ่ที่ซ่อนอยู่ลึกเข้าไปในป่า จากคนที่ขายของป่า บอกเล่าต่อๆกันไป ข่าวนี้แพร่สะพัดไปถึงพระกรรณของเจ้าชาย ว่ากันว่าสมบัติชิ้นนี้มีพลังวิเศษที่ทำให้คนตาบอดมองเห็นได้ เจ้าชายแสงปราดมีความปรารถนาที่จะมองเห็นและช่วยเหลือผู้อื่นที่เผชิญกับความยากลำบากเช่นเดียวกัน จึงทรงโน้มน้าวพระบิดาของพระองค์ให้ประทานการอนุญาตให้เจ้าชายออกเดินทางไปยังดินแดนแห่งนั้น ซึ่งเต็มไปด้วยภยันอันตรายนานานับประการ พระราชาทรงลังเลด้วยเกรงว่าพระโอรสอันเป็นที่รักจะพบกับอันตราย แต่พระองค์ก็ทรงเข้าใจความปรารถนาของเจ้าชายที่ต้องการจะเห็นโลกด้วยพระเนตรของพระองค์เอง ในที่สุด พระราชาทรงประทานอนุญาต โดยให้ผาใต้คนรับใช้ที่ซื่อสัตย์พร้อมทหารนอกเครื่องแบบไปด้วยจำนวนหนึ่ง ติดตามเจ้าชายไปในการเดินทางครั้งนี้เมื่อการเตรียมการพร้อมแล้ว เจ้าชายแสงปราดพร้อมคณะจึงออกเดินทางเข้าไปในป่าทึบ พวกเขาเผชิญอุปสรรคมากมาย ต่อสู้กับสัตว์ป่า ท่องภูมิประเทศที่อันตราย และอดทนต่อสภาพอากาศอันเลวร้าย ไม่ว่าหนทางจะยากลำบากเพียงไหน แต่ปณิธานของเจ้าชายแสงปราดไม่เคยเปลี่ยนแปลง เดินทางมาอีกหลายวัน พวกเขาก็ได้พบกับฤาษีผู้อาศัยอยู่ในถ้ำอันเงียบสงบ คณะเดินทางนั่งลงยกมือไหว้ รอพระฤาษีสักพักหนึ่ง พอท่านลืมตาขึ้น เจ้าชายก็สอบถามถึงเรื่องของขุมทรัพย์ที่ตั้งของยารักษาดวงตา ท่านฤาษีชี้ทางพร้อมเตือนก่อนที่คณะของเจ้าชายแสงปราดจะออกจากถ้ำเพื่อเดินทางต่อไปว่า ขอพระองค์ทรงจำไว้ว่า ใจที่บริสุทธิ์ปราศจากความละโมบเท่านั้น จึงจะเปิดทางสู่ขุมทรัพย์ได้ ด้วยความหวังเจ้าชายแสงปราดและคณะเดินทางต่อด้วยความยากลำบากมาหลายวัน พวกเขาก็มาถึงน้ำตกลึกลับที่ซ่อนอยู่กลางป่าลึก เสียงของน้ำตกกระทบหิน คล้ายจะกระซิบบอกความลับโบราณแก่เจ้าชาย เจ้าชายยืนสงบนิ่งสักครู่ ทำใจให้ว่างๆและฟังเสียงนั้น หลังจากนั้นเจ้าชายก็บอกเส้นทางแก่ผาใต้ ให้พาพระองค์ไปยังถ้ำที่ซ่อนอยู่หลังม่านน้ำตก ภายในถ้ำ พวกเขาค้นพบรูปปั้นนกยูงทองอันสง่างาม ส่องประกายแวววาวงดงาม ดวงตาของนกยูงประดับด้วยอัญมณีล้ำค่า แต่ละดวงมีพลังอันน่าหลงใหลในตัวเอง เจ้าชายแสงปราดจับกระแสพลังนั้นได้ ยิ่งเข้าใกล้ ยิ่งรู้สึกถึงกระแสพลังงานที่เต้นเป็นจังหวะไปรอบๆกายของพระองค์ เจ้าชายสัมผัสดวงตาของนกยูงอย่างเบามือ และแสงเจิดจ้าก็ห่อหุ้มร่างของพระองค์ไว้ เมื่อแสงจางลง เจ้าชายแสงปราดก็ลืมตาขึ้น และมองเห็นโลกที่เต็มไปด้วยสีสันและความงามอันแพรวพราว น้ำตาแห่งความสุขไหลอาบใบหน้าของเจ้าชาย เมื่อพระองค์ตระหนักได้ว่า ความฝันที่รอคอยมาเนิ่นนานนั้น บัดนี้สำเร็จผลแล้ว เจ้าชายจึงสั่งทหารให้เดินทางออกจากถ้ำ โดยห้ามทุกคนหยิบสมบัติใดๆติดตัวไปทั้งสิ้น เพราะสมบัติที่ล้ำค่าที่สุดก็คือชีวิตนั่นเอง เมื่อเจ้าชายแสงปราดเสด็จกลับถึงราชอาณาจักรของพระองค์ ประชาชนก็ให้การต้อนรับ เมื่อทราบข่าวเรื่องของการมองเห็นของเจ้าชาย ต่างก็เฉลิมฉลองการกลับมาอย่างปลอดภัยและมีชัยของพวกเขา เจ้าชายเองก็ทรงอุทิศพระองค์เองเพื่อความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นของประชาชนของพระองค์ ทรงใช้พรสวรรค์ในการมองเห็นและการเอาใจใส่เพื่อเข้าใจความต้องการของไพร่ฟ้าประชาราษฎร์ ทรงสั่งสอนและให้คำแนะนำที่ชาญฉลาด เมื่อเจ้าชายได้ครองราชย์ ก็ทรงเป็นกษัตริย์ที่ชาวเมืองรัก ทรงอยู่ในทศพิธราชธรรม ปกครองบ้านเมืองให้อยู่ในความผาสุก เรื่องราวของพระองค์แพร่กระจายไปทั่วอาณาจักร สร้างแรงบันดาลใจแห่งความหวัง และเตือนใจทุกคนว่า วิสัยทัศน์ที่แท้จริงนั้นมาจากจิตภายใน หาใช่เพียงแค่สิ่งที่ตามองเห็นภายนอก ดังนั้น มรดกของเจ้าชายแสงปราดผู้เคยตาบอดจึงยังคงอยู่ ย้ำเตือนผู้คนรุ่นหลังว่า ข้อจำกัดทางร่างกายไม่ใช่อุปสรรคต่อความสามารถในการสร้างสรรค์ความดีงาม หรือความสำเร็จต่างๆในโลก ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับนิทานไทยที่ทางช่องได้แต่งขึ้น ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ ขอกำลังใจจากทุกท่านด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีค่ะ